เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็รุ่นแรกนั้นเที่ยงตรงนะครับรุ่นแรกเที่ยงตรงเลยรุ่นแรกเลยนะครับ MX2 มือใหม่ทั่วไป โดยการแข่งขันรุ่นแรกนั้นเวลาเที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงก็ เหลือเวลาประมาณสัก
ที่แรกว่าจะจัดเข้ากระเป๋าผู้จัดครับแต่ตอนนี้ดูแล้วน่าจะขาดทุนแน่ๆเอาขาดทุนไม่กลัวครับวันนี้ก็ยินดีที่เพื่อนๆทุกคนมานะครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวพวกกติกาหรืออะไรก็เดี๋ยวทางคณะกรรมการจะเป็นคนจัดการนะครับ
นะครับตีเป็นวงโค้งนะครับตีเป็นวงโค้งนะครับ ตีเป็นวงโค้ง
ขอบคุณเสี่ยวุ้ยครับเสี่ยวุ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วไม่ต้องยกไม้ยกมือครับเห็นแล้ว อาตการท่องทอง ธนรักษ์เพ็ญจันทร์ไป
รถไถด้วยนะครับรถไถตีธงแดงให้รถไถด้วยแล้วก็รุ่นโอเพ่นนะครับพร้อม10 นาทีนะครับในรุ่นโอเพ่นนะครับเมนูด้า